เพื่อนบ้านอาเซียนเราไปฟุตบอลโลกแล้วครับ เริ่มที่เวียดนามครับ เกมแรกหลังจากเสมอออสเตรเลียไปได้ 1-1 เกม 2 ครับ ยันเสมอญี่ปุ่นได้อีกตีเสมอท้ายเกม 1 ประตูต่อ 1 เหมือนกัน ญี่ปุ่นคือทีมที่ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องแล้วแพ้ไป 9 ประตูต่อ 1 ครับ เขาเสมอได้ยกระดับทีมอาเซียนได้โหดมากๆ รวมถึงฝั่งของอินโดนีเซียครับ อันนี้โหดกว่าครับ เกมแรกชนะเกาหลีใต้แบบพลิกล็อก 1-0 ไป เกมที่ 2 ครับ ชนะเยเมนถล่มยับ 4 ประตูต่อ 1 สกอร์คุ้นๆอีกแล้ว ทีมอาเซียนเราสุดยอดมากครับ ลุ้นไปฟุตบอลโลกเต็มตัวครับเวียดนาม และไปฟุตบอลโลกเรียบร้อย 100%การันตีเรียบร้อยครับ อินโดนีเซีย U17 ไปฟุตบอลโลกแล้ว ทีมจากอาเซียนทุกทีมลุ้นไปฟุตบอลโลกหมดเลยครับ ก็ผมก็ไม่รู้แหละว่าใครจะไปดึงสัมประสิทธิ์อาเซียนลงหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีหรอกเนาะ ใครที่ได้ลุ้นอยู่เกมสุดท้ายก็ลุ้นกันไปครับ หวังว่าจะเก็บชัยชนะกันได้ ส่วนทีมที่ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วก็หวังว่าจะเก็บประสบการณ์ครับ รายการนี้เราเตะทุกปี คัดทีมไปฟุตบอลโลกทุกปี ดังนั้นรีบกลับมาเก็บตัว รีบเก็บประสบการณ์แล้วเอาใหม่ครับ ให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจเพื่อนๆเพื่อนบ้านแล้วกัน <laughs> และกำลังใจของทีมชาติไทยด้วยครับ สู้กันใหม่ปีหน้าครับ